สวัสดีค่ะ อิมนะคะจากช่อง Impend Channel ค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วทุกคน เฮ้ย เรายังคงไม่ move on จากวันเกิดพี่ลูกบอลนะจ๊ะเอ้ย เพราะว่าทำไมเป็นวันที่พิเศษมากๆของทุกๆคนเลยนะคะ แล้วก็ที่พิเศษอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือของขวัญจากหัวหน้าด้อมนั่นเองก็คือน้อง Gulf Kanawut นะจ๊ะทุกคนน้องมีของขวัญมาให้พี่ๆอยู่เรื่อยๆเลยในทุกๆเทศกาลไม่ว่าจะเป็นคลิปที่เราจะได้ดูกันในวันนี้นะ แล้วก็รวมถึงของขวัญหรือว่ากิจกรรมการมาไลฟ์กับพี่ๆมาพูดคุยกับพี่ๆนะน้องกัฟเขาใส่ใจมากๆจริงๆ แล้วก็ทำให้เราเห็นเลยว่าเนี่ยกัฟรักแฟนคลับมากๆจริงๆ แล้วก็พยายามที่จะใส่ใจดูแลเอาใจใส่ทุกๆคนให้ได้มากที่สุดอะทุกคนใช่ไหมเราเห็นมาตลอดว่ากัฟเป็นยังไงกัฟก็เป็นอย่างนั้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพยายามแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ พยายามพูดคุยพยายามเข้าถึงพี่ๆแฟนคลับให้ได้มากที่สุดทั้งไทยแฟนหรือ inter fan ก็แล้วแต่น้องกัฟพยายามทำ เท่าที่น้องกัฟจะทำได้อะโอ้ใช่ไหมทุกคนแล้วแบบเด็กคนนี้มันน่ารักมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นการทำเสื้อใช่เสื้อนี้ก็คือน่ารักมากๆเสื้อที่ในคอนใช่ไหมโอ้แบบรวบรวมภาพของพี่ๆแฟนคลับแล้วก็มาทำเป็นเสื้อเอ้ยน่ารักมากๆแล้วแบบน่ารักขนาดนี้เราจะไม่รักกัฟได้ยังไงนะจ๊ะแล้วก็นี่แหละเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่แบบทำให้เรายังอยู่ตรงนี้แล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวกราฟมากๆเลยแล้วก็หวังว่าในอนาคตจะมี พี่ๆแฟนคลับเพิ่มมากขึ้นนะคะเอ้ยจะร้องไห้ <laughs> จะร้องไห้อีกแล้วนะจ๊ะอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปของขวัญจากคุณบิ๊กกัฟเลยดีกว่าว่าจะน่ารักน่าเอ็นดูขนาดไหนนะคะไปเลยจ้า
สวัสดีครับทุกคนผม Gulf Kanawut นะครับทุกคนยังจำสถานที่เหล่านี้ได้ไหมครับ
ครับผม ครับ อ๋อ เด็กมันก็เข้าใจทำนะ
ผมจำได้ดีมากๆเลยครับผมเพราะทุกๆสถานที่ที่ผมเอามาให้พี่ๆแฟนคลับดูนะครับเป็นสถานที่ที่ผมเนี่ยมีความทรงจำที่ดีนะครับแล้วก็มีความสุขมากๆร่วมกับพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนครับ
ครับผม
หวังว่าทุกๆคนจะจำได้เหมือนผมนะครับ โอ้คิดถึงพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนมากครับเพราะว่าในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างนะครับที่ทำให้เราเนี่ยไม่มีโอกาสได้เจอกันแต่ว่า
รูปข้างล่างเหมือนสอสอเหมือนกันนะ
ผมก็คิดถึงพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนมากครับคิดถึงงานอีเวนท์ที่ให้พี่ๆแฟนคลับไปตามที่แบบคอยมาส่งเสียงเชียร์แล้วก็คอยเรียกชื่อเราอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็คิดถึงเสียงชัตเตอร์กล้องมากๆเลยครับ
ครับ อ๋อ
วันที่ 3 กุมภาพันธ์นั่นก็คือ วันพฤหัสบดี <laughs> ล้อเล่นครับผมวันที่
จ้า
3 กุมภาพันธ์นะครับนั่นก็คือวันเกิดของพี่ๆลูกบอลของคุณวิกัฟนั่นเองวันสำคัญขนาดนี้ผมจำได้แน่นอนครับ
อืม
โหถ้าจะให้เล่าเหรอครับ
อ๋อ
ถ้าจะให้เล่าทั้งวันก็เล่าไม่หมดครับผมเพราะว่า
สวยจังรูปนี้
สิ่งที่พี่ๆแฟนคลับเขาทำให้ผมเนี่ย เยอะมากๆเยอะมากจริงๆเรียกได้ว่าพี่ๆแฟนคลับหรือว่าพี่ๆลูกบอลของคุณวิกัฟเนี่ยแทบจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของผมเลยก็ว่าได้ครับผมทั้งในเรื่องของการทำงานหรือว่าเรื่องของการใช้ชีวิตต่างๆเนี่ยพี่ๆแฟนคลับเขาก็จะคอยให้กำลังใจแล้วก็คอยสนับสนุนเราตลอดครับไม่ว่าเราจะไปทำงานในด้านไหนพี่ๆเขาก็คอยให้กำลังใจคอยสนับสนุนเราตลอดนะครับแล้วก็อย่างในช่วงก่อนหน้านี้นะครับในช่วงที่สามารถจัดงานอีเวนต์ได้นะครับผม ต่อให้พี่ๆแฟนคลับเขาเนี่ยจะมีงานหรือว่าจะยุ่งแค่ไหนเนี่ยพี่ๆแฟนคลับเขาก็จะพยายามเคลียร์งานในจุดนั้นเพื่อที่จะตามให้กำลังใจเราที่หน้างานให้ได้ก็เรียกได้ว่าน่ารักมากๆหรือว่าบางคนที่อาจจะติดธุระจริงๆพี่ๆเขาก็จะพยายามดูไลฟ์ของเราเพื่อเป็นการแบบสนับสนุนเราเป็นผู้ชมทางหน้าจอก็น่ารักมากๆเลยครับ แล้วก็อย่างตอนกลับก็เหมือนกันทั้งตอนมาทั้งตอนกลับเลยเรียกได้ว่าพี่ๆแฟนคลับเขาจะ มาก่อนกลับหลังตลอดมาก่อนก็คืออย่างเป็นงานเย็นอย่างเงี้ยครับพี่ๆแฟนคลับเขาจะมากันตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะมาจองที่หรือว่าหามุมถ่ายรูปที่ถ่ายเราออกมาได้ดีที่สุดหรือว่าที่ได้ใกล้ชิดเรามากที่สุดอย่างตอนกลับ พี่ๆเขาก็จะคอยส่งเราให้ขึ้นรถกลับให้เรียบร้อยก่อนพี่ๆเขาถึงจะกลับกันก็เรียกได้ว่าน่ารักมากๆเลยครับผมและอย่างในช่วงเทศกาลต่างๆนะครับผมพี่ๆแฟนคลับเขาเนี่ยก็จะมีการ ส่ง food support ครับแล้วก็รวมถึงของขวัญคำอวยพรหรือว่าป้ายโปรเจกต์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งป้าย LED หรือว่าจัดเป็นคาเฟ่นะครับผมหรือว่าจัดเป็นงานแกลเลอรี่อย่างเงี้ยก็มีครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่ทุกคนเนี่ยสนับสนุนเด็กผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งคนนี้นะครับผมตอนนี้ก็จับมือกันมา3ปีแล้วนะครับยังไงก็อยากให้ทุกคนเนี่ยจับมือกันอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับผม
ครับผม
ฝากถึงพี่ๆ inter fan นะครับผม อย่างแรกเลยก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกๆคนมากๆเลยครับพี่ๆแฟนคลับ inter fan ทุกคนเพราะว่า อย่างพี่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยมีโอกาสได้เจอผมตัวจริงด้วยซ้ำแต่ว่าพี่ๆเขาเนี่ยก็คอย
อาซาเท่จังเลยรูปนี้เพิ่งเห็น
support แล้วก็คอยทำทุกๆอย่างให้ไม่ว่าจะเป็นทั้งป้ายโปรเจกต์ตามต่างประเทศเนี่ยครับผมแต่ว่า ผมเนี่ยอยากจะบินไปเก็บมากๆอยากจะกลับไปถ่ายโปรเจกต์ด้วยตัวเองมากๆเลยครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์อะไรต่างๆอาจจะทำให้ผมเนี่ยอาจจะยังไปไม่ได้แต่ว่าก็รับรู้ผ่านช่องทางโซเชียลเลยนะครับผมทั้ง Twitter ทั้ง Instagram เนี่ยผมเห็นหมดเลยนะครับ
ครับ
ที่โปรเจกต์ที่พี่ๆ inter fan ทำให้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ ทุกๆคนมากๆเลยนะครับแล้วก็หวังว่าเราเนี่ยจะมีโอกาสได้เจอกันเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าผมเนี่ยอยากเจอพี่ๆทุกคนมากๆเลยครับคิดถึงนะครับไว้เจอกันนะครับ
อ่า
คำแรกนะครับผมเป็นคำที่ผมเนี่ยพูดกับพี่ๆแฟนคลับบ่อยมากเลยครับนั่นก็คือคำว่าครอบครัวครับ
ขอบคุณนะ
ที่ผมให้คำนี้เพราะว่าผมรู้สึกว่า
อ๋อ
เราอยู่กันมาก็3 ปีแล้ว ก็ถือว่านานในระดับหนึ่งนะครับ ผมกล้าจะเรียกทุกคนว่าทุกๆคนเป็นครอบครัวผมเลยครับเพราะทุกคนเนี่ยคอยดูแลแล้วก็คอยให้กำลังใจผมเหมือนคนในครอบครัวมากๆเลยครับ ส่วนคำที่2นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ผมได้จากพี่แฟนคลับมานั่นแหละครับนั่นคือคำว่ากำลังใจนั่นเองครับ
อย่าร้องอย่าร้อง กับอย่าร้อง
อันนี้น่าจะตรงตัวแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นสิ่งที่พี่ๆแฟนคลับเนี่ยคอยให้เราคอย support เราในทุกๆเรื่อง ไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยพี่ๆแฟนคลับก็จะให้คำว่ากำลังใจกับเรามาเนี่ยแหละครับ
ครับ
ส่วนคำสุดท้ายผมให้เป็นคำว่า safe zone ครับ เพราะว่า ผมรู้สึกว่าทุกๆคนเนี่ยเป็นเหมือนกับ เป็น safe zone เป็นเขตที่เราอยู่ด้วยแล้วเรารู้สึกสบายใจครับผมเลยเลือกคำว่า safe zone มาให้ครับผม สุขสันต์วันเกิดนะครับ พี่ๆลูกบอลของคุณวีกัฟก็หวังว่าผมเนี่ย
ตกใจ หมาม่าตกใจลูก
จะอยู่เป็นรอยยิ้มของพี่นะครับ แล้วก็อยู่เป็นความสุขของพี่ๆแบบนี้นะครับ
ครับ
ตลอดไปเป็นปีที่ 4 5 6 7 8 9 10 ไปเลยนะครับผมและในวันนี้เนี่ยผมก็มี
70 ปีไปเลยลูก
ของขวัญสุดพิเศษที่จะนำมามอบให้พี่ๆทุกๆคนด้วยนะครับ
อ่า
ของขวัญชิ้นนี้เนี่ยผมตั้งใจทำมากๆเลยนะครับ
ยังไงลูก
หวังว่าพี่ๆทุกคนจะชอบนะครับ ไปดูกันครับ
นี่ อืม <laughs> ใครวาดให้เนี่ย พี่ชื่นใจตายแล้วเนี่ยครับอืม <laughs> แม่บ้านแม่บ้านมากน่ารักอ่ะ เอ็นดู แล้วน่ารักขนาดนี้ไม่ให้รักได้ไงอ่ะ เอ็นดูว่า น่ารัก ไหนๆมีของใครบ้างใน รูปเล็กรูปใหญ่กัฟก็คือ ใส่ใจหมดทุกอัน ก็น่ารักจังอันนี้ <laughs> นี่ จัดวางเองเลยนะเนี่ย <laughs> แล้วก็คือแบบมุ่งมั่นตั้งใจมาก ก็คือจัดไปยิ้มไปอ่ะน่ารัก <laughs> แก้มแดงแก้มแดง <laughs> เคาะทำไม <laughs> เออเพลินดีเหมือนกันนะ นี่ <laughs> ทำไมเขาไม่ปิดประตูห้องนั้นคะ นี่ เอาลูกเอา เก่งจังเลย <laughs> เก่งจังเลย <laughs> ฉันอวยลูกแหละ ใช่ <laughs> ดูดิทำอะไรก็น่ารักไปหมดเลยอะ เอา
Happy birthday to you.
ทำไมมันน่ารักจังอ่ะ
Happy birthday to you.
มีเค้กให้ด้วย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to พี่ๆลูกบอล เย้ Happy birthday นะครับ พี่ๆลูกบอลของคุณปีกัฟ
<laughs>
ความสุขมากๆนะครับ
ทุกคน น่ารักเนาะน่ารักน่ารักแบบน่ารักมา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 กเลยอะ จริงๆมันจะมีตอนที่ใส่เป็นชุดลูกบอลด้วยใช่ไหมที่น้องกัฟอัพลง IG น่ารักน่ารัก คือเราไม่รู้จะพูดยังไงนั่นแหละก็อย่างที่เคยพูดเคยบอกไปกัฟมันน่ารักกัฟมันแสนดีมัน กัฟคือคนที่ควรค่าแก่การได้รับความรักจริงๆแล้วก็บอกไว้เลยว่า แฟนคลับกัฟทุกคนโชคดีมากๆที่ได้มารักกัฟแล้วก็ขอบคุณทุกคนแหละที่ คอยสนับสนุนกัฟมาโดยตลอดแล้วก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับน้องมาเสมอเลยแล้วก็หวังว่าจะอยู่ตรงนี้ด้วยกันไปนานๆนะคะดูในสิ่งที่กัฟทำให้พวกเราในวันนี้ค่ะน่ารักแล้วก็ใส่ใจมากๆเลยทีเดียวก็คือจัดแก้วเองแล้วก็เดินพาพี่ๆชมแก้วนั้นน่ารักมากๆแล้วก็ของขวัญรูปทุกชิ้นอะไรน้องกัฟก็คือเก็บไว้หมดไม่รู้ว่าในนี้มีรูปของใครบ้างเอ่ยไหนดูซิโชว์ตัวหน่อยว่าเอ้ยอันนั้นรูปฉันอันนั้นรูปฉันน่ารักมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นรูปเล็กรูปใหญ่หรือว่าอะไรก็แล้วแต่น้องกัฟคือเก็บหมดแล้วก็พยายามเอาออกมาโชว์ให้ได้ทุกรูป <sighs> น่ารักน่ารักจริงๆเด็กคนนี้มันน่ารักจริงๆนะคะทุกคน อยากจะให้น้องกัฟเก็บความน่ารักนี้เอาไว้นานๆนานๆแสนนานแล้วก็เชื่อว่า สิ่งนี้แหละที่จะให้ คนรอบข้างหรือว่าคนที่ร่วมงานด้วยกับน้องกลัฟเนี่ยจะต้องตกหลุมรักน้องกลัฟซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็Happy Birthday พี่บอลอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะคะก็ขอให้มีความสุขมากๆขอบคุณมากๆที่อยู่ตรงนี้ด้วยกันแล้วก็หวังว่าอยู่ตรงนี้ด้วยกันไปนานๆนะคะสนับสนุนน้องกัฟ support น้องกัฟในทุกๆทางในทุกๆผลงานที่น้องได้ทำนะคะแล้วก็ คอยเป็นกำลังใจเป็นสิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับน้องกลัฟในทุกๆวันนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามดูกันมายังไงก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะเวลาอัพคลิปใหม่จะได้มานั่งดูพร้อมๆกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในเลี้ยงหน้าทุกคน รักทุกคนนะรักพี่ๆลูกบอลพี่ๆหวานใจแล้วก็พี่ๆมิลเลียนด้วยรักทุกคนรักทุกคนมากๆเลยจริงๆแล้วนะ รัก MewGulf ด้วย <laughs> ไปแล้วนะบ๊ายบาย รักษาสุขภาพด้วยนะทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบาย